สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็เฝ้าดูอาการของพี่มดนะคะ รอบเย็นอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้ก็ไปตัดสมุนไพรนะคะ กับลูกชาย อยากกินแล้วบ่พี่มด เดี๋ยวพี่ทินเขาเอาไม้ลงก่อนลูก เอาโยนให้เลยพี่ทินอันนั้นอ่ะ
สวัสดีครับ
ครับ ครับก่อนลูกครับ ยังรู้เรื่องดี เก็บสายยางก่อน หาอะไรนั่น มาดูอาการพี่มอสช่วงเย็นนะคะ วันนี้เราให้กินสมุนไพร เป็นยังไงพี่มอส มันเหนื่อยหรือมันเมื่อยครับ หืม เก็บ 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 เก็บอึออกเลยพี่ทิน เดี๋ยวจะดูสังเกตอึพี่มดพรุ่งนี้เช้าอีก อึก้อนหรืออึเหลว ต้นกระถินนั่นลงโอ้กินดี มาทางนี้ลูกมาทางนี้เร็วๆพี่ทินกดอึให้มา ขนาดอ้อยนะคะที่ว่าชอบพี่มดยังไม่กินเลย โอ้ยมดแดงมดอะไรกัด ควานคนใหม่นะคะเพิ่งเพิ่งจะหัด ยังทำอะไรไม่ได้ค่ะยังให้แค่ตัดหญ้ากวาดอึให้ ยังเข้าใกล้ตัวพี่มด เพราะว่าน้อง ยังไม่เคยไม่เคยเลี้ยงช้างเลยนะคะตั้งแต่เกิดมา พี่มดเชื่องก็จริงนะคะแต่ว่าเราก็ ดูนะคะสังเกตพี่มดก่อน เข้าสุ่มสี่สุ่มห้าเลยไม่ได้ค่ะเพราะว่า ลูกชายเขาไม่เคยเลี้ยงช้าง เป็นยังไงหืม มันเป็นยังไง ดูดูท้องพี่มดนะคะ อึพี่มดก็เป็นก้อนดีค่ะยังเป็นก้อนดีรอดูอีกวันนะคะวันสองวัน ถ้าถ่ายท้อง ก็จะออกมาเหลวแต่ตอนนี้เขายัง เป็นก้อนดีนะคะดินมาแล้วค่ะดินมาแล้ว ดินมาแล้วค่ะแต่ว่ายังไม่ไม่เต็ม ว่าจะถ่ายคลิปดินนะคะพอดีแม่ควาน หมดแต่ยุ่งยุ่งเรื่อง พี่มด เฮาลูกเฮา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  สงสัยสงสัย สงสัยทำไมพี่ทินเขาเก็บอึให้ ลืมตาหน่อยพี่มดลืมตาหน่อยลูก วันนี้ก็คงอยู่เป็นเพื่อนพี่มดถึงค่ำนะคะแม่ควาน รอดูพี่มดก่อน คงไม่ได้กลับบ้านเร็วค่ะวันนี้ ไว้นั่นแหละเผื่อพี่มดกินกลางคืนหญ้า เอาหญ้าไว้นั่นแหละ เผื่อเก็บกินตอนกลางคืน อันนี้เป็นใบกระถินนรงค์ว้า โอ้ยไม่ได้ดูหลุมบ่พี่ทิน หลุมเบลเลอร์พี่มดขุดไว้ตกหลุมพี่มดได้ โอ้ พี่ทีนนะพี่ทิน เนาะพี่พี่มดทำกับกับดัก <laughs> พี่มดทำกับกับกับดัก ทีมถอยหลังตกหลุมเลย ว่าจะให้กินเหล้านะคะพอดี ตาคำบอกว่ายังไม่ต้องให้กินก็ได้เพราะว่าพี่มดเขายังกิน สมุนไพรดีอยู่ บอกว่ารอดูก่อนพรุ่งนี้ รอดูอาการอีกพรุ่งนี้ค่ะว่าอย่างนั้นก็เลยยังไม่ได้ให้กินเหล้าค่ะวันนี้ ว่าตาคำเขาก็มาดูอีกรอบหนึ่งก่อน ก่อนที่จะกลับบ้าน เขาบอกว่ากินกินสมุนไพรได้ก็ยังโอเคอยู่ ไม่เป็นอะไร คิดว่าน่าจะถ่ายท้องภายตาคำว่า อืม ต้นกฐินนรงค์นี่สวยสวยค่ะแต่ว่าโอ้โหมดแดง มดแดงมาเป็นพวงเลย เป็นยังไงทำตาหวานให้แม่ก่อนเร็ว ตาหวานให้แม่แม่ดูก่อน ตาหวานให้แม่ดูก่อนยังตาหวานได้อยู่นะคะยังตาหวานได้อยู่ อย่างตาหวานได้อยู่พี่มดว่าเอาหวานหวานหน่อยลูกหวานครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแม่ครับเอาหวานก่อน หวานนะคะหวานให้แม่แม่ นกเอียงตัวนั้นก็ไม่ได้ไปไหนเลยนะคะอยู่กับพี่มดตลอด จะมีอยู่สองตัวนะคะที่อยู่มาเล่นอยู่กับพี่มดตลอดพี่มดก็ไล่ทุกวันเหมือนกัน บางทีก็โกยดินนะคะโกยดินใส่นกเอี้ยง ก็เหมือนท้องเขาจะอืดนะคะนี่แต่ว่าเขาก็ถ่ายเป็นปกติ น่าจะถ่ายท้องมากกว่าค่ะ เพราะว่าผายลมนะคะตดก็ตด อึก็ยังเป็นก้อน เป็นสมุนไพร อืม โอ้เอาเลยพี่มด กินทั้งคืนเลยวันนี้ เอาเลือกเอาลูกอยากกินอันไหนก็กิน จะได้มีแรง อันนี้ก็เป็นอาการของพี่มดในช่วงเย็นๆนะคะหลังจากที่เราปิดไลฟ์ไป ก็อัปเดตให้แม่ๆนะคะได้ ดูความเคลื่อนไหวของพี่มดนะคะว่าพี่มดเป็นอาการอย่างไรบ้าง ก็ ไม่น่าเป็นห่วงค่ะแม่กินยังกินสมุนไพรได้ รอดูพรุ่งนี้ก่อนค่ะ รอดูอาการของพี่มดในวันพรุ่งนี้นะคะว่า อาการพี่มดจะเป็นยังไงต่อ จับคลิปพี่มดนี้นะคะรถขนดินไม่ได้แม่มดจับคลิปไม่ทัน โอ้โหนะคะ อาการซึมหายหมดเลยนะคะเห็นรถขนดินมาอาการซึมหายหมดเลยนะคะวิ่งจับโซ่ได้วิ่งนะคะอยู่หลังต้นไม้ แม่มดจับคลิปไม่ทันโอ้ยเสียดายมากเลย ก็ฝากเมตตาพลายมดด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กับพี่มดด้วยนะคะ คลิปนี้แม่มดขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวดูพี่มดเรื่อยๆค่ะ บายบายลูกบายบาย บายบายแม่แม่ก่อนบาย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 ครับบายบายครับนี่รู้เรื่องทุกอย่างเลย บายบายแบบยกมือไม่ขึ้น คลิปนี้ต้องขออนุญาตจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ